สาธุ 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 ปิกมาบ้านครับพี่น้องจ๋า ดอกพอแล้ว <laughs> อุกขนาดพอแล้ว โอ้ยตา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 ยวันพุธค่อยว่ากันทำกรรมเนาะขี้เฮอเบอร์ อ่ะพี่น้องจ๋า หนาวมากเข้าบ้านก่อนพอแล้ว โอ้ยยังอยู่ดีมีสุข อ่ะตามนั้น ค่าบินค่าไฟกองเพลินทันทึกเลย <laughs> ไม่ได้ใช้ อ่ะนี่ลูกสาวน้องเพียรน้องเพียรน้องโชสิตาทองดีอ่า แต่ตอนนี้ก็ใช้วันจันทร์อยู่ตามนั้นครับไม่เป็นไร ก็ว่ากันไป อ่ะนี่พี่น้องจ๋า นี่ลุงแมวลุงแมวโอ้ย โอ้ยมีแผงหอยหรือต้องเอาทำทำความสะอาดพวกเนี้ยค่อยว่ากันใหม่ จากผมพีเจเสือน้อยพาแอวบ้าน สาธุสาธุสาธุ ห้องแม่ไม่ได้อยู่รับอยู่อุทัย ในห้องผม โน่นสมัยปุ่นไปกรุงเทพปุ่น อืม ตามนั้น พี่น้องจ๋าห้องแม่อ่ะ โอเค เหรอส่วนห้องข้างหลังเหรอ ก็ นี่ตามนี้อ่ะ หลังบ้าน ห้องน้ำห้องครัว แต่น้ำที่นี่ก็ไม่ใช่น้ำประปาเหมือนทั่วไปโอ้ยครับครับลูก อ๋อเอ็นดู ตามนั้น บ้านเสือน้อยแมวดิแมว โอเค แมว